กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง International Covenant on Civil and Political Rights หรือ iccpr เป็นสนธิสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ซึ่งสมัชชาสหประชาชาติได้ให้การรับรองตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยเก้า และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันมีประเทศที่เป็นภาคี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศ ซึ่งประเทศไทยได้เข้าเป็นภาคีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งผลให้ประเทศไทยมีหน้าที่ต้องผลักดันให้ประชาชนได้รับสิทธิและเสรีภาพตามกติกาอย่างเต็มที่ โดยกติกาแบ่งออกเป็นสองส่วนสำคัญได้แก่ หนึ่ง สิทธิพลเมือง และ สอง สิทธิทางการเมือง ซึ่งเราทุกคนควรรู้เอาไว้จะได้ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่น ส่วนที่ หนึ่ง สิทธิพลเมืองประกอบด้วย หนึ่ง สิทธิในชีวิตและร่างกาย ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต ได้แก่ สิทธิในการมีชีวิตไม่ถูกฆ่า กระทำทรมาน หรือได้รับการปฏิบัติหรือลงโทษที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิที่จะไม่ถูกเอาเป็นทาส หรือถูกบังคับให้ตกอยู่ในภาวะเยี่ยงทาส สิทธิที่จะได้มาซึ่งสัญชาติ โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติ สอง สิทธิในกระบวนการยุติธรรม ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับแจ้งข้อหาเมื่อถูกจับกุม และไม่ถูกจับกุมหรือคุมขังตามอำเภอใจ สิทธิที่จะได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะพิสูจน์ตามกฎหมายได้ว่าผิด สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาของศาลด้วยความเป็นธรรมและเสมอภาค สิทธิที่จะได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมายและเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพ สิทธิที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมเมื่อถูกคุมขัง สาม สิทธิในการกำหนดเจตจำนงของตนเอง และสิทธิความเป็นส่วนตัวได้แก่ เสรีภาพในการนับถือและแสดงออกทางศาสนา สิทธิในการแต่งงานและก่อตั้งครอบครัว เสรีภาพในการเคลื่อนย้ายและเลือกถิ่นที่อยู่ สิทธิความเป็นส่วนตัว โดยจะไม่ถูกแทรกแซงหรือติดต่อสื่อสารโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ส่วนที่สอง สิทธิทางการเมืองประกอบด้วย หนึ่ง สิทธิในการเลือกตั้ง สอง เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สาม สิทธิในการชุมนุมโดยสงบและการรวมกลุ่ม โดยสิทธิและเสรีภาพต่างๆเหล่านี้ คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนพึงได้รับ และเข้าถึงอย่างเสมอภาคกัน ซึ่งเมื่อทุกคนรู้แล้วว่าเรามีสิทธิและเสรีภาพอะไรบ้าง สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเคารพสิทธิของบุคคลอื่นเช่นกัน จะได้นำพาสังคมไปสู่ความสงบสุขอย่างยั่งยืน